จะวะเอกา วะกูอา อา อากา อากาโอ ปโก วะอาโอ อูเอปะ กา เปกากะ อม เอกา กากะ อัมปะกาโก กา
ประหยัด
ปะจะ อัม ปะ จะ
บอก
ป
ชื่อ
ฮิ จัมปะกาโก กะกะ
ชีวิต
ปี
ประจำ
ปะจัม
วัน
วะ
พร้อม
อม
ทั้ง
กะ
บอก
ปอ
วิธ
ปี
การ
กา
ใช้
กะ
อย่าง
กา
ประหยัด
ปะจะ
10 คะแนน
เตเต
ข้อละ
อ กา
2
อ
คะแนน คะแนน
กะกะ เท ปะกะโก สาม
น้ำ
สาม
วิธี การ
กา
ใช้
กะ
อย่าง
กา
ประหยัด
ปะจะ
1 ไม่
ปะ
เปิด
ปี
ก๊อกน้ำ
กกา
ทิ้งไว้
เอป
2
ก
ใช้
สา
บัว
วะ
รดน้ำ
โกกา
ต้นไม้
โอปา
แทน
เจ
การ
กา
ใช้
กา
สายยาง
กากา
ไฟ
ตะ
1 ปิดไฟ
ปะปะ
ทุกครั้ง
โอกา
ที่
เท
เลิกใช้
เจกอ
2 ถอด
อ
ปลั๊ก
ปะ
หลัง
จะ
ใช้งาน
กะกา
แอร์
อา
1
เท
ควร
วะ
ปรับ
กะ
แอร์
เจ
ให้
อา
อยู่ที่
อุ
อุณ
โอ
ห
กา
ภูมิ
อุ เอกา
องศา
โกกา
2
กอ
หน้า
กา
หนาว
อา
ใช้
จะ
พัดลม
ปะโก
แทน
ตา
การ
อา
เปิดแอร์
ปะจา
กระดาษ
ตะตา
1 นำ
ตะ
กระดาษ
ตะตา
ที่ใช้
ตะ
หน้า
ตา
เดียว
ตา
มา
ปา
ใช้
ตะ
อีกหน้า
ตะตา
2
กอ
นำ
ตะ
กระดาษ
ตะตา
มา
ปา
รีไซเคิล
ตะตะ
เป็น
เอ
สิ่งของ
ตะกอ
ถุง
เอ
พลาสติก
ปะเอ
1
ตะ
ใช้
ก
ถุง
เอ
พลา
ปา
สติก
ตะทู
เก่า
อา
ที่ยัง
ตะตา
ใช้ได้
ตะตา
มา
ปา
ใช้ใหม่
ตะปา
2
กอ
ใช้ถุง
อู
ผ้า
ปา
แทน
ตะ
ถุง
อู
พลา
ปา
สติก
กะตะ
เสื้อผ้า
กะปา
1
อื
นำ
ตาม
เสื้อ
เก
ที่
จี
ขาด
อา
มา
ปา
ซ่อม
กบ
ใช้ต่อ
ตะกอ
อีก
จีกอ
นำ
จับ
กระโปรง
กะโป
ที่
เก
ขาด
กะ
มา
อา
ซ่อม
กบ
ใช้
ปะ
ต่ออีก
อืกะปะกะปะ